โอกาสมีอยู่ทุกที่ทุกเวลาอยู่ที่ว่าใครจะเห็นคุณค่าแล้วก็หยิบโอกาสนั้นได้ก่อน ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ทุกคนฟังนะมีชายสองคนนะครับเดินไปตามท้องถนน ในวันที่มีกระแสลมแรง และระหว่างที่ชายสองคนนี้เดินอยู่นะครับจู่ๆก็มีกระดาษใบหนึ่งนะครับปลิวมาตกตรงหน้าชายคนแรก ชายคนแรกได้แต่เหลียวมองนะครับ แต่ไม่ก้มลงไปเก็บนะแล้วก็ไม่สนใจนะครับ เดินต่อไป แต่ก็ไม่นานนะครับ กระดาษใบนั้นนะครับ ก็ปลิวไปตกชายคนที่สองที่เดินตามมานะชายคนที่สองก็สงสัยนะครับ แล้วก็เลยหยิบกระดาษใบนั้นขึ้นมา คลี่ดูนะครับ ปรากฏว่ากระดาษใบนั้นนะครับ เป็นเงินครับมูลค่า 20 ดอลลาร์ ชายคนนั้นดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่านะมันเปรียบเสมือนกับชายคนแรกได้รับโอกาสแต่ปฏิเสธโอกาส ส่วนชายคนที่สองยังไม่รู้เลยว่าโอกาสนั้นเป็นอะไรแต่รับไว้ก่อนนะครับ จะบอกว่าชายคนที่สองโชคดีหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่เขามองเห็นโอกาสก่อนนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับการทำ eBay ครับ บางคนบอกว่ายังไม่พร้อมเพราะยังไม่มีโน้ตบุ๊ก เปรียบได้เหมือนกับชายคนแรกเลยครับ ที่เห็นโอกาสแต่ปฏิเสธโอกาสนะครับ แต่คนที่เขามองเห็นโอกาสเหมือนชายคนที่สองไม่ว่าเขาจะพร้อมหรือไม่พร้อม เขาจะมีโน้ตบุ๊กหรือยัง เขาจะรีบรับโอกาสนั้นก่อน ถ้าเขายังไม่มีโน้ตบุ๊กเขาอาจจะศึกษาวิธีการทำ eBay ไว้ก่อน โดยการเข้าไปดูวิธีการทำใน YouTube จนเขาเข้าใจ เขาศึกษาในขณะที่เขายังไม่มีโน้ตบุ๊กเลย แล้ววันหนึ่งเขามีโน้ตบุ๊กเขาก็จะเป็นคนที่พร้อมลงมือทำ eBay มากที่สุดครับ เพราะเขาศึกษามันมาก่อนแล้ว เห็นไหมครับว่าคนที่มองเห็นโอกาสมักจะลงมือทำทันที แม้ว่าตัวเองจะยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับ